คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Peek A Boo <laughs> ไม่ใช่หมานะทุกคนอ่าเป็นเกมผีหลอกนะ เออ เป็นเทศกาลหลอนนะ มาดูกันว่าจะหลอนหรือเปล่านะ เออ มาขอแตกแบบหลอนๆนะ แตกจนหลอนไปเลยนะ เออ มันก็จะเป็นเกมแบบสามแถวนะทุกคน อ่า สามแถวไหมเขาเอ้ยเขาเรียกอะไรสามช่องสามช่องไหม เป็นเกมช่องเดียวแต่มีสามช่องอ่ะเออถ้ามันไหลตรงกันก็คือแบบ ระเบิดตุ้มเออก็คือได้ตังค์ไปเลย เออ มาทุนสามพันนะวันนี้อ่ะเป็นเกมแบบสไตล์น่ารักน่ารักหน่อยนะวันนี้ อ่า bet สี่สิบนะ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะคะ โอเคมาไหลยาวไปเลย อืม ไอ้จ้าทีละสี่สิบอ่ะบวกมาทีละสี่สิบได้อยู่นะเออแตกทีละแปดสิบนะเห็นเขาว่ากันว่าเกมนี้แตกดีแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเออเจ๊ขวัญจะมาลองดูกันหน่อยนะว่ามัน อย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ เออแต่ว่าเจ๊ขวัญว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้ถือว่าฟาวนะทุกคน อืม เขาก็จะมีอัตราการจ่ายนะมีผสมมาข้างล่างเป็นผสมนะอะไรกับกับอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอะไรอะ หัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยยังไงเข้าแล้วเออหัวกะโหลกเหลืองทุกคน กะโหลกเหลืองคูณแปดแม่เจ้าเข้าไวด้วยมันเลิศ เออ ไอ้ยังไง big win อีกแล้วโอ้เกมอะไรกันเนี่ยทำไมมัน big win บ่อยจังเลยโอ้ รับไม่ได้เจ๊ขวัญรับไม่ได้นะเออหัวใจจะวายนะ มันแตกดีเกินไปนะอ่ะยี่ร้อยยี่สิบนะเมื่อกี้ ไอ้ยาเข้าอีกแล้วหัวกะโหลกสามคูณแปดมันเลิศ แม่เจ้าอะไรจะแตกได้แตกดีนะคะ อ่ะ อ่ะใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนเจ๊ขวัญนะก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะอ่ะกดเข้าไปเล่นกันได้นะคะ อ่ะ ยังไงยังไงยังไงเนี่ยแตกดีเหลือเกินนะ อ่ะ ไอ้ยะร้อยยี่สิบนะไม่หนักไม่เบานะคูณสอง เอ๊ะนี่ก็คูณสองอีกแล้วเอ้ยจ้า big win ดอกนี้อะไรเนี่ยมองไม่ทันน่ะทุกคนอะไรทำไมมันไหลรัวขนาดนี้แม่เจ้าอะไรเนี่ยนี่อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย Super Mega Win มือเอ้ยหมื่นสองพันพันสองเอ้ยคูณยี่สิบนะเด็กน้อยนะเด็กน้อยอ้อยควันนะ <laughs> เออ ไอ้จ้าเอ้ยยังไงเข้าอะไรอีกเนี่ย big win อีกแล้วโอ้โหหัวกะโหลกสาม big win โอ้โห สวยเด็กน้อยเด็กน้อยเข้าอีกขอร้อง <laughs> เอ้ยนี่มันสาแก่ใจและสาแก่ใจเจ๊ขวัญยิ่งนักนะคะทุกคน เท่านี้ก็คุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะคะ อ่ะ โอ้เป็นเกมที่แตกดีพอสมควรเลยนะคะทุกคน เออ เออเจ๊ขวัญลืมบอกนะทุกคนอย่าลืมนะไปที่เพจ Facebook นะคะรวมโปรสล็อตค่ายพิกไอ้ <laughs> ทุย โอ้ยอะไรเนี่ยไปขายลิ้นทิ้งอ่ะพูดผิดนะเอาใหม่นะเป็นรวมโปรสล็อตค่าย พี จี Joker Mega นะเออโอ้ยท่องมาแล้วยังลืมนะทุกคนเขามีแจกโปรโมชั่นนะใครสนใจก็เข้าไปรับโปรโมชั่นได้นะมีแจกเครดิตฟรีด้วยแต่ว่าที่เจ๊ขวัญชอบที่สุดก็คือเติมห้าร้อยบาทครบห้าเออไม่ใช่ห้าร้อยบาทครบเจ็ดวันเออเจ็ดวันรับห้าร้อยบาทเออเกิดการสับสนทางโปรโมชั่นนิดหน่อยนะคะเจ๊ขวัญก็เพิ่งไปรับมารับทุกอาทิตย์เออทุกวันอาทิตย์นี่โอ้โหสุดปังนะคะปกติก็เติมเยอะอยู่แล้วนะเอ้ยยังไงแตกดอกนี้ big win อีกแล้วจ้าเออใครสนใจก็เข้าไปได้นะอ่ะ ย้ำอีกทีรวมโปรสล็อตค่าย พี จี Joker Mega เอ้ยรอบนี้พูดถูกนะคะเออ โอเค ยังไงกันต่อ อ่ะ เท่านี้ก็พอแล้วล่ะเนาะทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ